นินอามพนันเชิงเล็กจนกับโนตจอมยุทธเพชรนำชัยนินพนันเชิงเล็กจนกับโนตจอมยุทธเพชรนำชัย
เพื่อเพลงกับมันเรียนปากกัน
โนตจอมยุทธเพชรนำชัยนะครับโนตจอมยุทธเพชรนำชัย
คือนางซอยลงขึ้น
หรือว่าไอ้เพลงกับก้องกำนันสมยศปากพนังครับ
ต่อมาขอเราเรื่อง เรื่องนี้พลังเพื่อนะครับคนเราดิ้นเลยได้เราเรียกตามมาเลย
โนตจอมยุทธเพชรนำชัยกับเรื่อยเพลงก้องกำนันสมยศปากพนังนะครับ ตามมาติดๆเลยครับ เป็นนินครับ นินอามพนันเชิงเล็กก้องในมิน คงจะนายมินไม่ใช่นายมึนในเมืองนครศรีธรรมราช ปากพนังกับนครนะครับปากพนังกับ ดำนคร
มาลังกางานพลังเพื่อ ขณะนี้กับเราครับ ดูมันอะไรครับนะครับ
บันทึกเทปจากสนามกีฬาชนโค บ้านบอลออำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชกับมีนายอมรสุขมงคลเนาะเป็นนายสนามกับขอบคุณมากๆกับสำหรับการบันทึกเทปจุดนี้ครับ กับท่านที่ต้องการเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนมากหรือจำนวนน้อยนะครับร้านจินตนาพรจงทรงนะครับร้านจินตนาพรจงทรง กับทางก้าวตลาดสดจงทรงกับมีมากมายค่ายกองเยอะแยะกับให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกง่ากับค่ายปลีกค่ายส่งซื้อมากซื้อน้อยได้พี่นะครับ กับไปที่ร้านจินตนาพรจงทรงกับ มีโกยงแล้วก็มาให้การต้อนรับครับเป็นผู้จัดการเจ้าของครับประยุนการพิมพ์นะครับประยุนการพิมพ์อยู่ที่แยกวัฒนนครศรีธรรมราชกับประยุนการพิมพ์เป็นโรงพิมพ์ขนาดใหญ่กับมีแผ่นพิมพ์ราคาหลายสิบล้านนะครับ จากเยอรมันนะครับศูนย์เจนาสี่สี่หกหนึ่งห้านะครับต้องการจะพิมพ์นั่งซื้อใบปลิวดีกาครับ ได้ไปที่นี้ครับประยุนการพิมพ์ศูนย์เจนาสี่สี่หกหนึ่งห้าครับ กับผ้าพันคนเขาวัวชนตราซุปเปอร์แชมเปี้ยนนะครับผ้าพันคนเขาวัวชนตราซุปเปอร์แชมเปี้ยน ครับ กาวเหนียวผ้าไม่เปื่อยกับผลิตโดยบริษัทสามเอ็มประเทศไทยนะครับจำกัดกับก็เป็นที่รู้ว่าบริษัทสามเอ็มประเทศไทยนะครับผลิตภัณฑ์เขามีคุณภาพครับ ซ้อมเขาวัวชนนะครับรู้จริงทำได้มีประสบการณ์นานนับสิบปีกับผ่านการซ้อมเขาวัวเออลานมาแล้วมากมายนะครับติดต่อเอกสุขเกษมนะครับเอกสุขเกษมศูนย์เจ็ดห้าที่สองสามเก้าหนึ่งหนึ่งครับ กับช่วยเหลือเกษตรกรจากสวนยางพารานะครับโดยการจ่ายที่นอนจ่ายม่อนจากยางพาราธรรมชาตินะครับ เน้นย้ำว่ายางพาราธรรมชาติ ตรวจสอบสอบถามพูดคุยนะครับศูนย์เก้าศูนย์หกแปดห้าศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าศูนย์หกแปดห้าศูนย์สี่ศูนย์เก้า ครับร้านอนันตชัยเคมีพันนะครับสามแยกป่าย่างกิโลเมตรที่ห้าทางไปก้นร่องจังหวัดพัทลุงนะครับจำหน่ายปุ๋ยเคมียากายาอาหารสัตว์เมล็ดพันธุ์ผักอุปกรณ์ไกวกว่าประปาก่อสร้างแก๊สร่วงต่ำนะครับ สินค้าเบตเตอร์เลตกับบริหารจัดการโดยคุณชัยยามาจูนะครับหรือเฮียฉี กับในเวทบุ๊กเรานี้ครับ ร้านอนันตชัยเคมีพันธุ์ กับรายการวัวชนก็ขอบคุณสจนันทภาเบอร์อารีนะครับสจละแม่จังหวัดชุมพรนะครับ ก็ขอบคุณสจนนคุณทวีทักทวีรัตน์นะครับ ก็ขอบคุณโกเกลียงกับคุณเกลียงพ้นปยาเอกชัยนะครับเจ้าของผู้จัดการโชคทวีทัว ท่องตัวไทยไปตัวโลกไปกับโชคทวีทัวนะครับอย่าลืมครับศูนย์แปดหนึ่งสามเจ็ดสี่หนึ่งหกสองแปดครับศูนย์แปดหนึ่งสามเจ็ดสี่หนึ่งหกสองแปด
ความสลาครับความละห้องสลาเลย
โนดกับนินนินกับโนดกับนินน้ำพนันเชิงเล็กนะครับ จากในเมืองนครศรีธรรมราชแดงคือโนดจอมยุทธเพชรนำใจเห็นอยู่ในกลองนะครับ ในในจอนี้ครับ ก็ไม่ใช่โนดกับนินครับ นินน้ำพนันเชิงเล็กกับ เป็นต่อกับในสังเวียนกับก้อยเป็นต่อนี่โนดก็เป็นรองกับโนดจอมยุทธเพชรนำใจเรื่อยเปร่งกับ ปากพนัง กับเขาทั้งปล่อยว่าอะไรนะครับเขาทั้งปล่อยว่าอะไร
อ่าเป็นยังไงได้ไหมครับ
นินกับโนตโนตกับนินครับ พกเรียกร้องเลยนะครับตอนนี้ คือ ไอ้โน้ตก็ตั้งใจสู้นะครับ มันเป็นรองช่องนึงครับ ไอ้นินจีเข้าไป ห้าเรียกร้องนะครับห้าเรียกร้องไอ้โน้ตเป็นรองกว่าเมื่อ ชนกันเรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเจียงมาเป็นโม่ไปแล้วเจ็ดนาทีนะครับ นี่ควายนินจีเข้าไป ไอ้โน้ตก็ทดจ้ะ ไม่ตานนะครับไม่ตาน ไม่จำเป็นไม่ไปหน้าควายโน้ต โน้ตอยู่ว่ามือกับนินอยู่ซ้าย โน้ตปากพนังนะครับนินนครศรีธรรมราชครับคู่นี้ชนกัน กับสามแสนสองหมื่นบาทนะครับสามแสนสองหมื่นบาทไม่ธรรมดาเดียว นี่ ทางควายทางก็ยังไม่มีวิชาที่จะออกนะครับ ควายตัวต่อตัวนินนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก วิชาชนยังปืนปืนไม่มีอะไรมากนะครับผ่านไปแล้วสิบเอ็ดนาทีกว่าๆนะ นี่แล้วแล้วยังไม่แลนก่อน ไอ้โน้ตยังยันไว้ ไม่แหลนกายแดงเป็นรองแต่ไม่แหลน ที่เรียกร้องนะครับ ไอ้โน้ตสู้ก็มั้งแหละ ราคาซื้อค่ายไม่ขยับขยื่นนะครับควายโน้ตยังเป็นรองติดซองนึงอยู่ครับนาทีนี้เสียเปรียบอยู่ซองนึง ในทางเวียนบ้านและที่บ้านนาที แน่ไอ้โน้ตมีประโยชน์มั้ง จ่ายประโยชน์ช่วยมั้ง ป้ามาป้ามาไอ้นินกับไอ้นินป้ามา ไอ้โน้ตก็ไม่ตกใจ นี่ อาเรียกร้องนะครับอาเรียกร้องสายมือโน้ตก็เป็นร่อง นี่ป้าไปป้าไป โนดจอมยุทธเพชรนำใจเรื่อยเพลงนะครับก้องกับนั่นยศปากพนังก็เป็นรองตลอดครับ ส่วนควายดำคืนนี้น้ำพนันเชิงเล็กครับจากในเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเป็นต่อตลอด แต่จะหลอนกว้างหรือไม่นักเดี๋ยวเราแลกกันครับ ไอ้โนดไม่พยายามปะทะ อืม ป้าไปป้าไป โนดใส่มือนะครับ ข้องกับนั่นยอดกับขายโคกับนั่นยอดกับ ยังเป็นร่องครับ นี่ไอ้โนดทำมังไอ้นินป้าไปไอ้โนดกดไปบนมัง
เนี่ยไม่วะ
ไอ้ดำเดินหน้าอยู่บันนี้ตลอดนะครับ มันไปลังอยู่นะครับไอ้โน้ตนี่ครับ นี่มีประโยชน์ นี่ ก็แล้วไอ้โน้ตแลนก็แล้วไอ้โน้ตแลนนะทีนี้ ก้อยครับอืม
เรียกว่าเด็ก
จนดังสามเส้นครับคนนี้ ยี่บ้านาที่ครับนินพนันเชิงเล็กครับนินพนันเชิงเล็กก็เป็นควายชนะนะครับ นินพนันเชิงเล็กก้องในมินในเมืองนครศรีธรรมราชก็เป็นควายชนะโนดจอมยุทธเพชรนำใจครับ กับควายนินกับควายนินนามพนันเชิงเล็กตัวนี้ครับนินนามพนันเชิงเล็กเป็นควายชนะครับ
จะได้จะได้สร้างการเป็นไล่มาที่ครับ
ยี่สิบนาทียี่สิบนาทีครับยี่สิบนาที
โฆษณาครับเป็นครัวที่งานพลังเชิงเล็กก็ได้นิ่ม